หมูก็จะเป็นหมูติดมันนะครับหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแบบใหญ่ๆใหญ่ๆจะได้ไม่หดนะครับ การปรุงรสก็มีแมลงออกไปก่อนโอเค การปรุงรสนี่ก็ใช้ ซอสหอยนางรมใส่ไป หมูของเรานี่ก็จะ เค็มหวานมันเผ็ดในตัวไปเลยนะนี่พริกป่น ใส่มากเผ็ดมากใส่ไปเยอะๆโอเค ก็จะมีสมุนไพรด้วยนะครับเป็นตะไคร้อันนี้เป็นตะไคร้สับละเอียดเลย ไม่ละเอียดเท่าไหร่อะให้มันพอมี รสชาติกรึบกรึบกรึบแบบได้เคี้ยวอ่ะนะอ่าโอเคต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลหาน้ำตาลก่อน นี่ น้ำตาลจะใส่มากนะครับ เพราะว่าเราไม่เน้นหวาน ก็จะได้ หวาน เค็มเผ็ดนะยังไม่เค็มนี่เอ้านี่ไงเค็ม ความเค็มนี่เราก็จะได้จากน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าตะบัวขาวแน่ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าหมูทอดบัวขาวอืมโอเคนะ น้ำปลาร้าใส่ไป ปืด เค็มตามชอบเลยโอเค เดี๋ยวจะเค็มเกิน นี่นะครับ ได้แบบนี้ มือล้างแล้ว ขยำเสร็จแล้วก็จะพักหมักไว้ ครึ่งชั่วโมง หมักครบเวลาแล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบนะครับใส่แล้วคลุกบางๆนี่นะครับ ขยำบางๆจะบางหรือหนาก็ตามชอบ การใส่แป้งนี่ก็จะทำให้เป็นเป็นกาวนะครับเป็นกาวให้ติดกัน นี่นะครับสมุนไพรตะไคร้พริกเนี่ยเขาจะได้ไม่แยกออกจากเนื้อหมู จะเป็นกาวเกาะกันเลย เนี่ยแบบนี้ โอเค น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลย ทอดด้วยไฟกลาง อืมใส่ไป เสร็จแล้วก็ แยกกระจายออกจากกัน อย่าให้เขาเกาะกันนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ย หมูนี่ก็ไม่ได้ทอดให้แป้งกรอบนะครับ ก็แค่พอช่ำๆเสร็จแล้วก็เสด็จน้ำมันเลย โอ้โหแบบนี้แบบนี้ โอ้โห หมูบัวขาวพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะใส่จานโรยด้วยพริกทอดนะครับนี่กลัวไม่เผ็ด หมูบัวขาวขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ช่ำๆช่ำๆ อืม หอมนุ่ม ใส่แป้งทอดกรอบมานะครับแต่ยังนุ่มอยู่ ไปครับไปครับไปครับ พริกก็ไม่เผ็ดนะครับนี่ครับต้องเพิ่มพลัง อืม นี่ แบบนี้ เผ็ดชัวร์